ไปดูภาพสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่ที่ปรากฏความสะเทือนใจอีกแล้ว บ้านพังไปทั้งหลังเลย น่าปวดใจแค่ไหนให้ดูคลิปนี้ครับ
ฟ้าอู้นั่นละค่ะทุกคน
ที่เห็นนี่ไม่ใช่แค่บ้านนะครับแต่มันหมายถึงน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อกว่าจะทำงานเก็บตังค์กู้เงินมาสร้างบ้าน
ค่ะ
พังไปในพริบตาไม่กี่วินาที บ้านของนางมุกดาอายุ หกสิบห้า ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ถูกน้ำลำน้ำแม่ปิงที่เพิ่มสูงจากน้ำป่ากัดเซาะตลิ่งนะครับบ้านทรุดพังถล่มทั้งหลัง ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับชาวบ้าน ตรวจสอบทราบว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักสะสมทำให้แม่น้ำปิงไหลแรงแล้วก็เริ่มกัดเซาะตลิ่งหลายจุดจนทำให้น้ำเปลี่ยนทิศกระแสน้ำเนี่ยพุ่งเข้ามาปะทะบริเวณบ้านของนางมุกดาสุดท้ายพังถล่มลงมาตลิ่งตอนที่พังถล่มเนี่ยจริงๆก่อนที่จะพังเนี่ยนางมุกดากับคนในครอบครัวเขาช่วยกันขนย้ายข้าวของทรัพย์สินบางส่วนออกมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบ้านอีกหลังเป็นของนางคำวงนาคอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ติดกันพังถล่มเพิ่มไปอีกหลังด้วยแต่ว่านางคำเจ้าของบ้านเนี่ยที่อยู่ข้างๆกันเขาย้ายออกไปอยู่ที่บ้านญาติตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเพราะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดี ล่าสุดพอเจ้าของบ้านทั้งสองหลังกลับมาดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านของตัวเองต่างร้องไห้เสียใจกับความสูญความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็มีญาติๆที่มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีชาวบ้านพากันมาติดตามสถานการณ์ นางคำบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างมาสิบปีที่ผ่านมาช่วงฤดูฝนน้ำในแม่น้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นไหลแรงเป็นปกติอยู่แล้วทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะช่วยเสริมความมั่นคงแข็งแรงให้กับตลิ่งใช้ท่อนไม้มาปักวางแนวกระสอบทรายบ้างแต่ปีนี้เอาไม่อยู่จริงๆน้ำมาแรงมากซัดกระสอบทรายหายไปเลย แล้วใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวันนะครับน้ำกัดเซาะตลิ่งกัดเซาะดินจนบ้านทรุดตัว หลังจากนี้คงไม่ซ่อมบ้านหรือว่าสร้างบ้านในจุดเดิมแล้วเพราะกลัวว่าถ้าเกิดสร้างบ้านตรงนี้ใหม่เดี๋ยวมันก็เกิดซ้ำในปีต่อๆไปอีก
ค่ะ
อยากขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือด้วยนะครับ ส่วนนางมุกดาเจ้าของบ้านหลังแรกบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเธอกู้เงินธนาคารมาประมาณ ห้าแสน บาทสร้างอยู่ได้ประมาณแค่สี่ปีเท่านั้น พังเสียหายไปทั้งหมดเลยครับวินาทีที่บ้านพังถล่มต่อหน้าต่อตาเข่าทรุดเลย ไปไม่เป็นเลย หลังจากนี้คงจะต้องไปหาเงินมาสร้างบ้านใหม่อีกเธอยืนยันว่าไม่อยู่ติดแม่น้ำอีกแล้วครับ
เขาอ่อนอ่อนหมดมีเรี่ยวมีแรงจะเป็นลมอ่ะแต่นะโอ้ยหมดบ่มามีแห้งแล้วแต่ยี่นั้นยังมามีแห้งเลย บอกว่าจะเนี่ยได้หน้ามูโตให้อย่างเดียวอ่ะ อยากจะเหลียวดูละ เพราะมัน อ่อนหมดมีกำลังวังชาอย่างเลยถ้า ทุกหมดอ่ะเพื่อนบ้านก็มาปลอบใจอะค่ะ
ด้านในอำเภอแม่ริมบอกว่าลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วตามระเบียบราชการกรณีบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังในเบื้องต้นจะสามารถให้เงินเยียวยาช่วยเหลือสูงสุดหลังละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแต่ยอมรับว่าก็คงไม่เพียงพอกับความเสียหายจริงนะคะที่เกิดขึ้นจากนี้ทางอำเภอจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะเจ้าคือกับพ่อแม่พี่น้องเจ้าเชียงใหม่ตัวเนี่ยเจ้า
อืม ครับจากเชียงใหม่ไปต่อกันที่เชียงรายจากเหตุการณ์น้ำป่าหลากแล้วก็ท่วมพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าที่บ้านห้วยหินลาดในตำบลบ้านโป่งที่เรารายงานไปว่าหนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยน้ำลดลงแล้วนะครับก็เหลือไว้ให้ดูเพียงเศษซากความเสียหายดินโคลนท่อนไม้ขนาดใหญ่ โดยดินโคลนถล่มปิดทับเส้นทางจราจรเข้าหมู่บ้านมีผู้ประสบภัยแปดรายสูญหายหนึ่งราย ส่วนสะพานแม่ปูนล่างที่หมู่เก้าตำบลเวียงและสะพานแม่ฉางข้าวบ้านหนองเขียวหมู่ที่สิบตำบลป่างิ้วถูกน้ำซัดสะพานพังสามจุดรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะครับเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านต้องช่วยกันเอาท่อนไม้มาวางพาดแบบนี้ครับคุณผู้ชมเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถข้ามไป ฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้เดินทางสัญจรไปชั่วคราวกันก่อนนะครับ นอกจากนี้ที่บ้านห้วยทรายขาวหมู่เจ็ดตำบลบ้านโป่งมีน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายครับมีทั้งผู้หญิงท้องคนแก่วัยรุ่นและยังมีผู้สูญหายด้วย คนที่เข้าไปช่วยก็ไม่สามารถเอารถออกเข้าไปได้นะฮะ คือต้องเดินเท้าเข้าไปช่วยอย่างเดียวแล้วการเดินเท้ามันใช้เวลาหลายชั่วโมงมากครับ
ส่วนที่บ้านสามกุลาตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าน้ำป่าหลากลงมาสร้างความเสียหายและขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต้องเร่งอพยพขนย้ายทรัพย์สินมีค่าออกจากพื้นที่ย้ายไปอยู่จุดที่ปลอดภัยมีการอัดคลิปขอความช่วยเหลือมาด้วยนะคะ
น้ำป่าบ้านสามกุลาก็ได้ท่วม บ้านเรือนประชาชนไปหลายหลังแล้วนะครับ ถนนหนทางตัดขาด ดูครับดูครับนี่ครับนี่ถนนชนบทบ้านสามกุลานะครับ
ด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชุมหารือที่ที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเพื่อเร่งวางแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้ามีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนในเก้าตำบล โดยเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งจะเดินเท้าเข้าไปในห้วยหินลาดในเพื่อเอาเสบียงไปส่งให้กับผู้ประสบภัยแล้วไปช่วยค้นหาผู้สูญหายส่วนเจ้าหน้าที่อีกส่วนจะแบ่งไปช่วยทำสะพานเพื่อเชื่อมต่อไปยังบ้านแม่ปูนล่างนะครับ สำหรับคนที่ใช้เส้นทางที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่จะไปจังหวัดเชียงรายให้ใช้เส้นทางถนนหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ไปทางอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางแต่ถ้าเกิดท่านจะไปจากเชียงรายเพื่อไปเชียงใหม่ให้ใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินไปทางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ
พาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยขณะที่มีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะโดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มชาวเรือควรงดเดินเรือนะคะก็ถ้าเกิดเดินเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะช่วงนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้ากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าใกล้ตัวจริงๆค่ะ
อืม ครับ